แห่คอมเมนต์เพียบ ไอจีพิ้งกี้เคลื่อนไหวครั้งแรกแล้ว หลังถูกควบคุมตัวปม Forex ทรีดี ไอจีพิ้งกี้สาวิกาเคลื่อนไหวครั้งแรก หลังถูกควบคุมตัวเข้าเรือนจำปม Forex ทรีดี ด้านคนวงการบันเทิงและแฟนคลับ แห่คอมเมนต์เพียบ หลังจากก่อนหน้านี้ที่มีข่าวช็อกวงการบันเทิง เมื่อนักแสดงสาวชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทย พิ้งกี้สาวิกาชัยเดช พร้อมกับคุณแม่และพี่ชาย ถูกควบคุมตัว หลังศาลไม่ให้ประกันตัวจากกรณีที่ตกเป็นจำเลยคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรีดี และต้องย้ายเข้าเรือนจำไปพักใหญ่ แต่กลับไม่มีข่าวคราวของพิ้งกี้ออกมาเลย ล่าสุดในอินสตาแกรมของพิ้งกี้สาวิกา ก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรก หลังจากที่ถูกควบคุมตัวเข้าเรือนจำปม Forex ทรีดี ด้วยการโพสต์ภาพโปรโมทละครเรื่องลายกินรี ซึ่งละครเรื่องนี้พิ้งกี้ได้ร่วมแสดงและกำลังออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา สองทุ่มครึ่งทางช่อง สาม แต่โพสต์ดังกล่าวนั้นสาวพิ้งกี้ไม่ได้เป็นคนโพสต์ แต่เป็นแอดมินนั่นเอง ท่ามกลางเหล่าคนในวงการบันเทิงเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น เป้ยปานวาด หญิงแย้นนทพร เอ็มบุษราคำ ดีเจดาด้า และเหล่าบรรดาแฟนคลับอีกจำนวนมาก เข้ามาคอมเมนต์คิดถึงและให้กำลังใจสาวพิ้งกี้ รวมถึงรอพิ้งกี้กลับมาสร้างผลงานคุณภาพ ให้แฟนคลับได้รับชมอีกครั้ง และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาฝากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ